Podcast ตอนที่ สาม บุรุษในวรรณคดี หล่อเท่ อบอุ่น แต่ใครกันแน่ที่ครองใจแม่หญิง
การะเกดสวัสดีเจ้าค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำนานปลายหมอน รายการที่พาทุกท่านมานอนฟังนิทาน เพลินกับตำนานและอบอุ่นหัวใจไปกับเรื่องเล่าโบราณ ดิฉัน การะเกดมาพร้อมกับ
พี่เดชหมื่นสุนทรเทวาครับ หรือเรียกสั้นๆว่าพี่เดชก็ได้ครับ วันนี้รับบทชายหนุ่มอบอุ่นแห่งวรรณคดี เอ๊ะ หรือจะไม่ใช่ดีนะ
โอ้โห เรียกตัวเองมาเต็มยศขนาดนี้ แต่แม่หญิงทั้งเรือนไทยนี้ คงไม่มีใครเถียงหรอกเจ้าค่ะ ว่าพี่เดชก็นี่แหละ คือชายไทยหล่ออันดับหนึ่งในใจการะเกดเลยนะเจ้าคะ ใครเห็นด้วยยกมือขึ้นในใจนะเจ้าคะ
โอ้โห โดนแม่การะเกดแซวแต่เช้าเลย แต่นอกจากพี่เดช เอ้ย ผมเองเนี่ยนะครับ ก็ยังมีชายในวรรณคดีอีกมาก ที่ทั้งหล่อ ทั้งเก่ง ทั้งอบอุ่น จนยากจะเลือกจริงๆ
ใช่เจ้าค่ะ บางคนก็หล่อแบบพระอภัยมณี เป่าปี่ทีเดียวหัวใจแม่หญิงละลาย บางคนก็หล่อแบบพระลอ โอ้ย คนอะไรหล่อจนเกิดศึกแย่งรัก
มีทั้งพระลักษณวงศ์ที่หล่อแบบเทพอวตาร พระสังทองที่ถึงแม้ตอนแรกจะแอบซ่อนตัวเป็นเงาะ แต่พอออกจากหอยปุ๊บ งามล้ำจนราชธิดายอมโยนมาลัยใส่ทันที เรียกได้ว่าหล่อจากภายในจนแสงออกภายนอกเลยนะครับ
ใช่เจ้าค่ะ แล้วก็ยังมีพระรถเสนที่รักมั่นในนางเมรี แม้รักนั้นจะมีอุปสรรคมากมาย หรือแม้แต่ขุนแผนถึงจะเจ้าชู้ แต่ก็เป็นชายที่ใครๆพูดถึงเสมอ
พูดถึงขุนแผน ผมขอฝากไว้สักนิดครับ ความหล่อ ความกล้า ความเก่ง แม้จะทำให้หลายคนหลงไหล แต่ถ้าหัวใจไม่มีความซื่อสัตย์ ก็ไม่ต่างจากกระจกใสที่แตกง่ายเมื่อความจริงกระทบครับ
โอ้ยข้อคิดวันนี้มันหนักแน่นเลยนะเจ้าค่ะพี่เดช แบบนี้ต้องฝากถึงชายหนุ่มในยุคปัจจุบันหน่อยแล้ว ใครที่รู้ตัวว่าเจ้าชู้ แอบคุยหลายคน แอบอ่านไลน์แต่ไม่ตอบนะเจ้าคะ ระวังนะคะ วรรณคดีสมัยใหม่จะไม่มีชื่อท่านอยู่เลย
โอ้โห คำเตือนจากแม่กาลเกตนี้คมกว่าดาบพระแสงเสียอีก แต่ก็จริงนะครับ ความดี ความอบอุ่น ความจริงใจ คือเสน่ห์ที่ไม่มีวันเก่า อยากเป็นชายในตำนาน ไม่ต้องมีปีวิเศษ แค่มีหัวใจที่รักษาคนรักให้มั่น ก็หล่อพอแล้วครับ
และไม่ว่าท่านจะหล่อแบบพระอภัย หรือซื่อสัตย์แบบพระสุทน ขอแค่มีความรักที่แท้จริงในใจ และเคารพความรู้สึกของคนข้างๆ นั่นแหละเจ้าค่ะ คือความหล่อที่แท้จริงในนิยามของแม่หญิงอย่างดิฉัน
เพราะวรรณคดีไม่เคยมีแค่ความรักหวือหวา แต่ยังสอนเราถึงการครองรัก การเสียสละ และการดูแลหัวใจของกันและกัน ผู้ชายยุคนี้ถ้าอยากเป็นพระเอกในหัวใจใคร ต้องเริ่มจากการเป็นคนดีในชีวิตจริงก่อนครับ
แม่หญิงฟังแล้วต้องอมยิ้มแน่ ๆ เจ้าค่ะ และก่อนจากกันขอสรุปไว้ง่าย ๆ เลยว่า ความหล่อแท้ไม่ได้ที่หน้าตา แต่อยู่ที่การกระทำและการกระทำที่งดงามที่สุด คือการทำให้คนรักรู้สึกปลอดภัยและมีค่าทุกวันเจ้าค่ะ
พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ อย่าลืมดูแลหัวใจตัวเอง และหัวใจของคนที่คุณรัก เหมือนชายในวรรณคดีที่เราเล่ากันในวันนี้ พี่เดชสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าค่ะ